สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีนะคะ ยากชะมัดรักภาษาอะไรค่ะ พระเอกเราเป็นล่ามนะคะ พูดได้หลายภาษามากค่ะ ส่วนนางเอกก็เป็นนักแสดงค่ะ เรื่องนี้นะคะ พระเอกก็หล่อน่ารักค่ะ นางเอกก็สวยแล้วก็น่ารักมากค่ะ วิวแต่ละที่สวยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะที่แคนาดาค่ะ ชอบมากๆ เห็นแล้วยังอยากจะเก็บเงินไปเที่ยวเลยนะคะ เพลงก็เพราะค่ะ ดีทุกอย่างเลยค่ะเรื่องนี้ เริ่มต้นนะคะ จากที่พระเอกไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนนางเอกเราก็จะไปถามอดีตแฟนนะคะ ว่าเพราะอะไรถึงนอกใจเธอนะคะ แล้วก็ได้มาเจอกันนะคะ นางเอกให้พระเอกช่วยแปลภาษาให้เธอนะคะ เพราะเธอพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ค่ะ อดีตแฟนนะคะก็คือนางเอกเข้าใจว่าคบซ้อน แต่จริงๆแล้วก็ไม่เชิงคบซ้อนซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าอดีตแฟนรู้จักผู้หญิงคนนั้นมาก่อนค่ะ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ตั้งท้องนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือเป็นลูกของเอ่อแฟนเก่าของผู้หญิงเช่นกัน แต่ผู้ชายเอ่อก็มารับไว้แทนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นางเอกเราก็กลับมาทำงานนะคะ เป็นนักแสดงนะคะ แล้วก็ได้เล่นบทซอมบี้นะคะ เป็นซอมบี้สุดแสนจะเย็นชานะคะ ฉากตอนปิดกล้องค่ะ นางเอกแสดงเองเป็นฉากที่ต้องตกจากตึกนะคะ แต่แล้วนางเอกเราก็ตกตึกมาจริงๆค่ะ เพราะว่าสลิงขาดค่ะ ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ นางเอกหลับไปประมาณหกเดือนเลยนะคะ แต่หลังจากที่ตื่นขึ้นมาเธอก็เริ่มดังค่ะ เพราะว่าหนังที่เธอเล่นซอมบี้เอ่อออกอากาศไปแล้ว แล้วก็มีคนดูชอบมากๆค่ะ มีคนดูส่งของขวัญมาให้เธอเยอะแยะเลยค่ะ เหมือนดังชั่วข้ามคืนนะคะ แต่จริงๆคือผ่านไปหกเดือน พระเอกเรานะคะก็ได้มาหานางเอกค่ะ จะขอให้ลบรูปที่นางเอกเคยโพสต์ตั้งแต่ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยนางเอกยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือดังมากแล้ว ก็เลยคุยกันว่า เอ๊ะ ถ้าลบตอนนี้จะมีปัญหาหรือเปล่า คนจะยิ่งแบบจับตามองไหม แต่รูปนั้นจริงๆก็เห็นพระเอกไกลๆอะนะคะ เพราะนางเอกถ่ายด้วยความรู้สึกดีที่พระเอกช่วยแปลให้ แล้วก็นางเอกบวกกับอารมณ์ที่ตัวเองเศร้านะคะ ที่โดนแฟนทิ้งนะคะ นางเอกเรานะคะก็ได้ออกงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดังมากแล้วนะคะ แต่ว่าตอนที่ออกงานเหมือนอาจะเดินพรมแดงอะนะคะ ก็ได้เห็นซอมบี้นะคะ เหมือนเป็นภาพหลอนขึ้นมาค่ะ เธอก็ตกใจค่ะ ดาราญี่ปุ่นเราก็มารับไว้นะคะ เพื่อไม่ให้นางเอกเราล้มค่ะ กล้องก็ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยค่ะ อยากให้กลายเป็นคู่จิ้นนะคะ นางเอกก็เลยมาหาหมอนะคะ แล้วก็ให้พระเอกช่วยแปลให้นะคะ เพราะว่าอยู่ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ กลับมาที่เกาหลีนะคะ พี่ชายพระเอกนะคะ เรียกเป็นพี่ชายแล้วกันนะคะ เขาสนิทกันมากอะค่ะ เหมือนเป็นญาติกันนะคะ ก็บอกพระเอกว่าจะแต่งงานนะคะ แล้วก็เหมือนมาขอร้องให้พระเอกช่วยนะคะ ไปเป็นล่ามแปลภาษานะคะ ที่งานงานหนึ่งนะคะ งานนี้นะคะต้องไปถ่ายต่างประเทศนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเดินทางไปหลายที่ค่ะ ตอนแรกพระเอกก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นของบริษัทแฟนพี่นะคะ ซึ่งแฟนพี่ก็คือขอเรียกเป็นนางรองนะคะ นางรองเนี่ยเคยเป็นคนที่พระเอกเคยชอบนะคะ พอพระเอกรู้ว่านางรองเป็นแฟนพี่แล้วก็จะแต่งงานกันนะคะ พระเอกก็เลยรับปากเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องอยู่งานแต่งนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันพอดีค่ะ ส่วนพระเอกนางเอกเรานะคะ ก็ได้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็มีเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการคุยกันค่ะ แล้วก็ขอโทษกันค่ะ นางเอกก็เล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงที่ดังหรือบางครั้งช่วงที่มีงานเยอะๆ ก็มีบทมาให้เลือกมากมายอะนะคะ แล้วก็เลยรับงานที่จะถ่ายต่างประเทศอันนี้นะคะ ที่พระเอกมาเป็นล่ามค่ะ เพราะว่านางเอกของเราอยากดูแสงเหนือนะคะ พระเอกเลยบอกว่างั้นก็ไปดูแสงเหนือด้วยกันนะคะ ณ วันถ่ายทำนะคะ ฉากในซีนก็คือเป็นจุดที่ค่อนข้างจะสวยอีกจุดหนึ่งนะคะ นางเอกเราก็เดินตามหาหนุ่มญี่ปุ่นนะคะ หนุ่มญี่ปุ่นเราก็ปั่นจักรยานค่ะ แล้วก็แกล้งนางเอก ปล่อยลูกโป่ง แล้วก็ทีละจุดนะคะ ให้นางเอกวิ่งตามหาให้เจอค่ะ จริงๆแล้วมีสาเหตุนะคะ ที่หนุ่มญี่ปุ่นแกล้งนางเอก เพราะว่าโกรธนางเอกนะคะ ที่จำเขาไม่ได้ตอนที่ไปรับตอนที่เธอจะล้ม เหมือนตอนที่เธอได้เห็นภาพหลอนนะคะ ในงานแต่นางเอกจำอะไรไม่ได้ค่ะ หลังจากตามตัวจนเจอนะคะ นางเอกก็บอกว่ามีเซอร์ไพรส์ค่ะ ทำใบไม้เป็นรูปหัวใจเอาไว้นะคะ แต่หนุ่มญี่ปุ่นก็ยังไม่หายโกรธนะคะ เพราะว่านางเอกยังไม่ขอโทษนะคะ แล้วก็แกล้งเหมือนทำคอนแทคเลนส์หล่นค่ะ แล้วก็บอกว่าไม่สามารถถ่ายทำต่อได้นะคะ ต้องรอเอ่อส่งมาจากญี่ปุ่นค่ะ ทุกคนก็กลัวเสียงานนะคะ เสียเวลานะคะ พระเอกเราก็เลยมาคุยกับทางผู้จัดการของหนุ่มญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ถามว่า เอ่อจะมีวิธีจัดการกับปัญหานี้ยังไงนะคะ เราก็ได้ความลับมาว่า หนุ่มญี่ปุ่นอยากไปดูฮอกกี้ค่ะ เขาชอบฮอกกี้มากๆ พระเอกเราก็เลยเอาขนมนะคะ ที่พระรองค่ะ ที่เป็นผู้จัดการของนางเอก เอามาแลกกับบัตรฮอกกี้ค่ะ ซึ่งให้เพื่อนที่นี่หาให้นะคะ จริงแล้วหนุ่มญี่ปุ่นต้องพักอยู่ที่ห้องนะคะ แต่ก็ออกมาเดินเที่ยวค่ะ เพราะจริงๆแล้วสายตาไม่ได้เป็นไร นางเอกก็มาเห็นเข้านะคะ นางเอกก็ค่อนข้างจะโกรธนิดนึง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เสียงในหัวมาอีกแล้วนะคะ ซอมบี้บอกว่าให้ปาก้อนหินใส่หัวเลยค่ะ แต่นางเอกเราก็ต้องระงับจิตใจตัวเอง เพื่อไม่ให้งานมีปัญหานะคะ แล้วก็แกล้งทำเป็นไม่เห็นหนุ่มญี่ปุ่นค่ะ หนุ่มญี่ปุ่นก็เลย เอ่อแกล้งทำเป็นไม่เห็นเช่นกัน แล้วก็เดินไปค่ะ นางเอกก็เสียใจนิดหน่อยนะคะ เพราะคิดว่าหนุ่มญี่ปุ่นคงไม่ชอบนะคะ พระเอกก็เข้ามาปลอบใจนะคะ แต่พระเอกก็ยังไม่ได้บอกนะคะว่าไปทำอะไรมาค่ะ หลังจากกลับมาที่พักนะคะ พระเอกเราก็เอาบัตรฮอกกี้ไปให้หนุ่มญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่ว่าให้หนุ่มญี่ปุ่นอารมณ์ดีขึ้นแล้วกลับมาถ่ายทำนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วพระเอกเราก็ออกมาตามหานางเอกนะคะ เพราะนางเอกยังไม่กลับที่พักค่ะ ตามหาจนเจอนางเอกนะคะ แล้วก็มีคุยกันค่ะ ระหว่างทางกลับนะคะ นางเอกก็คิดว่า เอ๊ะ สงสัยที่หนุ่มญี่ปุ่นกลับมาถ่ายเพราะว่าละอายใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ พระเอกก็ไม่ได้เฉลยอะไรนะคะ ส่วนเพื่อนที่ได้ขนมไปนะคะ ก็ดีใจใหญ่ค่ะ ลูกๆกินแล้วชอบมาก เพราะหาซื้อที่แคนาดาไม่ได้นะคะ ต่างคนก็ต่างขอบคุณกันนะคะ พระเอกก็ขอบคุณที่หาตั๋วฮอกกี้ให้ เพื่อนก็ขอบคุณที่หาขนมมาให้นะคะ ส่วนหนุ่มญี่ปุ่นเราก็ไปดูฮอกกี้ค่ะ ก็ชอบใจมาก มีความสุขค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หนุ่มญี่ปุ่นก็ได้คุยกับทางทีมงานของฝั่งนางเอกนะคะ ทีมงานก็บอกว่าอยากให้หนุ่มญี่ปุ่นยิ้มแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ฝืนยิ้ม แล้วก็ถามหนุ่มญี่ปุ่นว่าเออถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้บอกได้เลยนะคะ จะได้แก้ไขปรับปรุง หนุ่มญี่ปุ่นก็เลยบอกว่าแล้วถ้าฉันไม่พอใจไม่โอเคกับนางเอกล่ะ จะทำยังไง แต่ทางทีมงานก็มั่นใจในตัวนางเอกนะคะ เพราะนางเอกเป็นคนน่ารักค่ะ เขาก็เลยย้อนถามกลับว่าแล้วถ้าสมมติว่า เอ่อสถานการณ์เปลี่ยนไปในทางตรงกันข้ามล่ะ หนุ่มญี่ปุ่นจะทำยังไง หนุ่มญี่ปุ่นเราก็เลยบอกว่างั้นฉันก็จะสารภาพรักกับเธอละกัน เราเหมือนแบบว่าดิวกันพนันกันไม่ล่ะอะไรอย่างนี้นะคะ พอเริ่มถ่ายทำนะคะ หนุ่มญี่ปุ่นก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ นางเอกเราก็น่ารักนะคะ นิสัยดี แล้วก็เล่นไปด้วยกันนะคะ เริ่มพอเข้ากันได้ค่ะ หนุ่มญี่ปุ่นเราก็บอกว่าฉันเริ่มติดเชื้อซอมบี้ซะแล้วนะคะ มีฉากถ่ายทำหลายฉากนะคะ ที่น่ารัก แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับละลายพฤติกรรมนะคะ ทำให้เข้ากันได้มากขึ้นค่ะ นางเอกเราก็เป็นคนขี้เล่นนะคะ อินกับบทบาทที่ตัวเองแสดงได้ดีค่ะ หนุ่มญี่ปุ่นเราก็เล่นด้วยแล้วก็เล่นตามเลยนะคะ เราก็เริ่ม มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับนางเอกค่ะ หลังถ่ายจบนะคะ นางเอกเราก็ หาใบ clover ค่ะ เพราะเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีนะคะ นางเอกเราจะหาให้ได้ครบเจ็ดใบค่ะ พระเอกเราก็แอบดูผ่านทางมอนิเตอร์นะคะ นางเอกก็เจอใบแรกแล้วค่ะ หนุ่มญี่ปุ่นเราก็ดูเช่นกันค่ะว่าเอ๊ะนางเอกมาทำอะไรตรงนี้นะคะ วันนั้นตอนถ่ายทำเสร็จนะคะ นางเอกเราก็มีคุยกับพระเอกนะคะ แล้วก็ หยอดพระเอกเราอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะนางเอกชอบพระเอกนะคะ แต่พระเอกเราก็ยัง ไม่เล่นด้วยนะคะ นางเอกเราบอกว่าชอบดูพระอาทิตย์ที่นี่ตอนนี้นะคะ พระเอกก็สงสัยว่าเพราะอะไร นางเอกเลยบอกว่าแต่ก่อนก็ดูคนเดียวนะคะ ก็เหงาๆ แต่ตอนนี้ก็ได้ดูด้วยกันกับพระเอกค่ะ แล้วก็มีไปเดินตลาดด้วยกันค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันด้วยนะคะ นางเอกก็บอกว่าจะพยายามเก็บใบ clover ให้ได้ครบเจ็ดใบนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือได้ห้าใบแล้วค่ะ พระเอกก็เลยบอกว่าแสงเหนือจะออกมาเนี่ยไม่เกี่ยวกับใบ clover เลยนะคะ แล้วก็พูดหลักวิชาการมาค่ะ ว่าแสงเหนือจะออกมาเพราะอะไรนะคะ นางเอกเราเลย เอ่อบอกว่าอืมจริงๆแล้วมันควรจะให้กำลังใจกันนะคะ ไม่ใช่พูดเหมือนแบบเป็นทางการแบบนี้นะคะ พระเอกเราก็เลยอ่ะโอเคงั้นฉันเปลี่ยนคำพูดใหม่ ก็อธิบายเหมือนใกล้ๆเคียงแบบเดิมค่ะ แต่ตอนหลังก็ตบท้ายด้วยว่า อืม ก็พยายามสู้ๆนะ จะให้กำลังใจ ก็น่ารักไปอีกแบบค่ะ ต่อมานะคะ นางเอกเราก็หาใบ clover ใบที่หกได้ค่ะ แล้วก็จะเอามาให้พระเอกนะคะ แต่เผอิญว่ามาเจอพระเอกอยู่กับ นางรองนะคะ เพราะว่านางรองจะมาทำงานแทน คนที่ดูแลงานของฝั่งทีมนางเอกนะคะ นางเอกเราก็เลยเอาใบ clover ใส่กระเป๋าค่ะ ไม่กล้าเข้าไปหาค่ะ หนุ่มญี่ปุ่นเรานะคะ ก็ไม่รู้ว่านางเอกพูดแล้วแบบความหมายคืออะไร เพราะนางเอกพูดเป็นภาษาเกาหลีนะคะ ตอนที่อยู่กันสองคน หนุ่มญี่ปุ่นก็ได้แต่จับใจความใบ clover แล้วก็เหมือนแบบแสงเหนืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบกำลังตีความนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยว่านางเอกหมายถึงอะไรนะคะ ทางทีมงานก็คุยกันนะคะว่า เอ๊ะ เอ่อ เจ้าบ่าวคนที่จะแต่งงานกับนางรองก็คือเป็นพี่ชายของพระเอกใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนแซวๆนะคะว่า อ้าว ถ้านางรองมานี่แล้วแบบว่างานแต่งจะทำอะไรยังไง นางรองก็เลยบอกว่า อ๋อ เลื่อนไปนะคะ จัดแค่เล็กๆ ไม่ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ พระเอก นางเอกเราก็มีโอกาสได้คุยกันถึงเรื่องนี้นะคะ พระเอกก็บอกว่า ก็พยายามหนีอยู่นะคะ แต่ก็ยังเหมือนตามมานะคะ ตอนแรกพระเอกก็กะว่าจะถอนตัวนะคะ แล้วก็จะหนีพระเอกนะคะ นางเอก นางเอกเรานะคะ ก็เลยบอกว่า อืม ทำไมต้องวิ่งหนีอยู่คนเดียวล่ะ น่าจะหาคนอื่นมาอยู่เคียงข้างบ้างนะคะ นางเอกก็อยากให้เป็นตัวเธอเองนะคะ จริงแล้วพระเอกเราก็อยากทำอย่างนั้นนะคะ แต่ก็ทำไม่ได้ค่ะ พระเอกเราก็เลยเหน็บนางเอกนะคะ ว่าหรือจะให้คว้าคุณไว้เป็นโล่แทนล่ะ นางเอกก็เลยต่อว่าพระเอกนะคะ ว่า อืม พระเอกนี่แย่จริงๆนะคะ เหน็บได้เจ็บจี๊ดจริงเลยค่ะ นางเอกเราก็กลับมานอนร้องไห้เสียใจค่ะ โดนปฏิเสธอีกรอบแล้วนะคะ แล้วก็บ่นด่าว่าพระเอกนะคะ ด้วยความน้อยใจค่ะ ต่อมานะคะ ก็มีแบบมาคุยกับทางหนุ่มญี่ปุ่นนะคะ เหมือนคล้ายๆกับระบายความในใจค่ะ แต่หนุ่มญี่ปุ่นก็คงไม่เข้าใจนะคะ เพราะเธอพูดภาษาเกาหลีค่ะ หนุ่มญี่ปุ่นเรื่องนี้ก็น่ารักนะคะ คืนนั้นตอนถ่ายทำนะคะ แสงเหนือก็ยังไม่ออกมานะคะ แล้วก็ดึกมากแล้วทุกคนก็เลยแยกย้ายกันนะคะ ไปห้องพักค่ะ ป้าลองเรานะคะ ก็เอา น่าจะเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือโจ๊กอะไรสักอย่างนะคะ เป็นแบบคัพนะคะ แล้วก็ต้มมาให้นางรองค่ะ แต่เผอิญว่าน้ำมันหกใส่ตรงมือถือนะคะ พอลองเราก็กะว่าจะเช็ดนะคะ แต่ดันไปโดนปุ่มรับสายค่ะ แล้วก็ กดตัดสายไม่ได้นะคะ เราก็ได้ยินสิ่งที่ไม่ควรได้ยินค่ะ คือทางพี่ชายพระเอกนะคะ โทรมาง้อนางรองค่ะ นางรองเข้ามาพอดีนะคะ แล้วก็ขู่พระรองค่ะว่าอย่าไปบอกใครเรื่องนี้นะคะ ส่วนพระเอกเรานะคะ ตอนที่ถ่ายทำก็ยังมาไม่ถึงนะคะ เพราะว่ารถเกิดอุบัติเหตุนะคะ นางเอกก็เลยพิมพ์ไปบอกว่าถ้ามาถึงแล้วให้บอกด้วยนะคะ พระเอกก็เลยบอก ตอนที่พระเอกมาถึงนะคะ พระเอกก็เลยบอกว่า ตอนนี้เขามาถึงแล้ว ถ้ายังไม่นอนให้ออกมาเจอกันข้างนอกนะคะ นางเอกก็ถามด้วยความเป็นห่วงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง รีบวิ่งมาหน้าตาตื่นมากเลยค่ะ พระเอกเราก็บอก ไม่เป็นอะไรนะคะ แต่คนที่นั่งมาด้วยก็คือบาดเจ็บนิดหน่อยนะคะ ก็เลยมาช้าค่ะ นางเอกก็เลยคิดว่าเป็นความผิดของตัวเองนะคะ ที่ด่าแล้วก็ว่าพระเอกนะคะ ทำให้พระเอกเกิดอุบัติเหตุค่ะ แต่พระเอกก็ปลอบนะคะว่าอย่าไปคิดมากนะคะ ไม่น่าจะใช่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แสงเหนือก็ออกมาค่ะ สวยมากๆค่ะ พระเอกนางเอกเราก็ดูด้วยกันค่ะ ตอนแรกนางเอกก็แปลกใจนะคะ เพราะไม่คิดว่าจะได้เห็นแสงเหนือค่ะ เพราะว่าโยนใบ clover ทิ้งไปแล้ว พระเอกก็เลยบอกว่า อ๋อ ยังอยู่นี่ไง อยู่ในกระเป๋าใบหนึ่งที่นางเอกเคยเอาใส่ไว้ แล้วพระเอกก็ช่วยหามาด้วยอีกหนึ่งใบนะคะ ตอนแรกนางเอกก็บอก อืม แต่ถึงแม้มันก็มีแค่หกใบ มันก็ยังไม่ครบอยู่ดีนะคะ พระเอกก็เลย เอาอันที่ตัวเองหาขึ้นมาให้นะคะ ตอนที่ระหว่างรอเคลียร์เรื่องรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ พระเอกเราก็ไปนั่งหาใบ clover ค่ะ แต่ไม่ได้บอกนางเอกนะคะ บอกแค่ว่าเจอโดยบังเอิญค่ะ พระเอกเราก็เริ่มรู้ความในใจของนางเอกนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะยอมรับค่ะ แล้วก็นึกภาพตัดไปถึงตอนที่นางเอกมาหาพระเอกที่ห้องนะคะ แล้วก็บอก อ่าเหมือนมาหาพระรองนะคะ จริงๆแล้วนางเอกก็รู้อยู่แล้วว่าพระรองไม่อยู่นะคะ แล้วก็แบบว่ารู้ทันกันนะคะ พอ จะกลับมาห้องตัวเอง นางเอกก็แกล้งบอกว่าคีย์การ์ดไม่อยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วคืออยู่ในกระเป๋าค่ะ ตอนที่นางเอกเข้าห้องไม่ได้ พระเอกก็เลยมานั่งอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็นอนหลับไป แต่แล้วพระเอกก็เห็นว่าคีย์การ์ดอยู่ในกระเป๋านางเอกนะคะ แต่นั่นเป็นเพราะว่านางเอกอยากอยู่กับพระเอกค่ะ ก็เลยแกล้งบอกว่า คีย์การ์ดไม่อยู่นะคะ นางเอกเราก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้ดูแสงเหนือค่ะ ดีใจมากที่ได้ดูกับพระเอกนะคะ พระเอกก็บอกใช่สวยมากๆเลยค่ะ นางเอกก็เล่าเรื่องหนึ่งให้พระเอกฟังนะคะ ว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งที่รักกันนะคะ แล้วก็ ผู้หญิงก็สอนผู้ชายจับตะเกียบนะคะ ต่อมาวันหนึ่งคู่รักคู่นั้นเลิกกันนะคะ เวลาผู้ชายจับตะเกียบ เขาก็จะคิดถึงคนที่สอนจับตะเกียบนะคะ และนางเอกก็บอกว่าถ้าต่อไปเวลาที่พระเอกมองเห็นแสงเหนือนะคะ ก็จะคิดถึงนางเอกเช่นกันค่ะ แต่นางเอกเราน่าจะลืมไปนะคะ แสงเหนือไม่ได้มีทุกที่ค่ะ ที่เกาหลีก็ไม่มีนะคะ ประหนึ่งว่าเธอก็มโนนะคะ ว่าได้กอดกับพระเอกท่ามกลางแสงเหนือค่ะ มีความสุขนะคะ กอดแบบมีความสุข แต่มันก็คือเป็นแค่ภาพลวงตานะคะ